ก็มีการย้าย เครื่องกั้นนะครับ หรือแผงกั้นมาไว้กับรางใหม่นะฮะ ย้ายตำแหน่งมาอีก ฝั่งของรางนะครับ เพื่อให้รองรับกับรางใหม่ ก็มีแผนจะเปิดใช้งานรางใหม่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเก็บงานชานชาลาก่อน แล้วก็งานรายละเอียดอื่นนะครับ ก็จะเปิดใช้รางใหม่ได้